ข้างบนที่พระเจ้ามาข้างบน มาเอาต่อเลย พระแกหรือพระครับ ว่า
คือเมื่อวานช่วงเย็นน่ะก่อน จะมืดนะฮะประมาณสัก6 โมง แบบผมก็บันทึก portrait ภาพไปเพื่อที่จะมานั่ง in Thai talk มานั่ง talk กันตรงนี้ เมื่อพอกำลังจะ talk เสร็จปุ๊บก็มา cut วิดีโอกัน cut วิดีโอแล้วพร้อมที่จะ talk ต้องหยุดการ talk เลย แล้วก็ต้องทำพิธีขอขมากันเลยครับเมื่อวานคือ หยุดกองถ่ายไปก่อนแล้วฝนตกด้วย แล้วสิ่งที่เห็นก็เกิดความตกใจว่า เราน่าจะเจออะไรเขาแล้วล่ะเพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ย แล้วมาถ่ายอีกทีไม่ใช่ครับถ่ายอีกทีไม่เห็นไม่มีอะไร ภาพนี้ผมไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ต้องหยุดกองถ่ายแล้วมาขอเข้ามาแล้วเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาเล่ากันมาใครมาทำอะไรนะสถานที่แห่งนี้คือเหมือนว่าลบหลู่หากว่าลบหลู่เจอดีทุกรายแล้วก็มีอันเป็นไปในด้านของบางคนก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบ้างก็มีครับ หลายคนบางคนก็เสียชีวิตไปเลย ภาพที่เห็นเป็นหน้าคน แล้วเหมือนมีหนวดด้วยครับ หน้าขาว
เหมือนเป็นคนสมัยโบราณ
หน้าคนชัดๆเลย
วานพา พานมา
ก็บริเวณตรงนี้เลย ถ่ายตรงเข้าไปนี่แล้วก็ถ่าย
ที่มันไล่เมื่อคืนไล่ลงมา
แล้ว
มีคันมันไล่ลงมา
ผมรู้สึกว่ายืน อยู่บริเวณนั้นเนี่ยยืนอยู่ก็เลยต้องหยุดกองถ่ายหรือหยุดเลยก็ มาเช็คภาพกันเอาแล้วต้องเพราะทำมาหลายที่ไม่เคยเจอที่ไหนเลย ก็เลยมาขอเข้ามา
ตกลง
ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันยังไงต้องพิสูจน์กัน แต่ว่าผมไอ้ได้แนวทางที่มาเนี่ยคือว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นการเดินทัพของ บางระจันสมัยก่อนที่มาเมืองวิเศษชัยชาญมันก็มีโอกาสเป็นเมืองเก่าที่ว่า นั่นได้ครับ
ตรงนี้มันสมัยกรุงศรีอยุธยามาหลายๆอันใช่ปะ เนี่ยทำให้อายุของตัวเองได้ ถึงว่าเขาสวยวะ ลาดออกมาสวยนะ
อย่างเงี้ย
ต้นที่ขึ้นที่วัดมันอยู่ตรงนี้
ถ้าต้นล้มเนี่ยต้นใหญ่มาก
มันล้มไปเมื่อประมาณ10 กว่าปี
ประมาณ12
ที่ว่าเห็นลูกไฟลูกใหญ่นะ
นั่นแหละเมื่อวานนู้พอ สัมพันธ์ส่งรูปไปที่อินไทยเขาวงมาเอ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ยแต่ตอนที่เรามาดูอีกรอบหนึ่งมันไม่มีไงไม่ใช่ก็เลยบอกว่าเอ้ยแกเจอของแล้วให้ไปขอเข้ามาจุดธูป9 ดอกขอเข้ามาที่หน้าองค์พระ วัดบันไดนาควัดสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็น เหมือนทรงเรือสำเภา ก็คืออบตเนี่ย เช่าสำนักพุทธอยู่ ไม่ได้เป็นที่ของอบตเองคือเช่าสำนักพุทธอยู่ สมัยก่อนมันจะมีพระ4 องค์ที่เอาขึ้นมาเนี่ยคือไม่มีเศียรโดนตัดเศียรออกไปเหลือแต่องค์พระที่เป็นศิลาแรง แล้วก็3 องค์ที่เอาขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีเศียรอาจารย์บอยก็มาจ้างคนปั้นเศียร ตั้งแต่สมัยตรงนี้ยังไม่ได้เป็นอบตพอปั้นเศียรแล้วมันมีคนคนหนึ่งไปพูดว่าเอ้ย มีพระต้องมีไอ้นั่นใช่ไหม มีต้องมีของลับอะไรประมาณเนี้ยอยู่มาได้วันก็ปากก็จะบวมหมดเลย มันเป็นเหมือนป่าช้า ฝังศพทั้งสองฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนี้เมื่อก่อนคนตายก็มาฝังสองฝั่งนี้ ศพเด็กศพผู้ใหญ่อะไรเงี้ย เป็นวัดร้างเก่ามันจะมืดครึ้ม
ยาวไม่อยู่มันก็ตามยาวไม่ติด
มันไม่ได้มีถนนอย่างนี้ไง
เพราะเนี่ยเอา บาง
ยังไม่ได้เลย เสร็จ
ดวงเป็นดวงไฟ
คนลูกมัน
ดวงฝนตก
เนี่ยที่
ข้าวมาแล้วก็รุ่นก่อนแล้วมันสมัยก่อนมันไม่มีไฟ มันมีตะเกียง แล้วก็พวกหมอสี พวกกำนันพวกชาวบ้านแถวๆนี้เขามาขุดกันนี่เขามาขุดในเนี่ยใต้พระ พอขุดปุ๊บเขาก็มีคาถาอะไรที่หมอดังๆแล้วจู่ๆงูใหญ่ก็พรวดออกมา แล้วขุดได้พวกของเก่า พระเก่าๆคล้ายๆกับพระ คล้ายๆพระแก้บนพระสามเหลี่ยมเลยไม่ใช่พระแก้บนแต่เป็นโลหะนะไม่ใช่ดินไม่ใช่ดินก็
ดวงเป็นไฟดวงออกไป
อะไรเลย อาจจะไปเกิดไปอะไร
หมดอายุแต่ต้นก็ไม่ได้เป็นไรนะก็ต้นก็สดๆแบบเนี้ยก็น้ำแบบนี้เลยนะไม่ได้
เลย
ประตูมันก็อยู่
ร้อย
แล้วมันมีฝั่งนู้นนะพี่เป็นที่ฝังศพด้วย
คือวัดร้างพอต่อไปก็แปรสภาพเป็นป่าช้าเก่าที่ฝังศพ สมัยก่อนเขานิยมฝังเนี่ย เพราะมันจะมีสองฝั่งมันมีฝั่งนู้นฝั่งคนโตและฝั่งนี้ฝั่งเด็ก แต่ใครไม่นั่นก็ไปเผาที่วัด เมื่อก่อนทางมันไปทางนู้นมันไม่ใช่เข้าทางนี้
สมัยก่อนเด็กเขาจะไม่เผา นัดคนขับรถหน้าที่ตายอ่ะไอ้นัดคนขับแกก็นั่งข้างๆไปขนของ รถอีแตน
ให้มันทำมาปก
คนบอก
เจนบอยไปปั่นแล้วก็ไปงมเหรียญ ดังนั้นเขาก็มาทำข้าวกันนะ เขาก็มาทำข้าวกัน ที่ไปเชิญขึ้นมา นี่เป็นเสาไม้ตะเคียน
นี่ก็น่าจะประมาณ20 กว่าปีแล้วมั้งที่มาอยู่เนี่ย ได้แล้วมั้ง20 ปีได้แล้วมั้ง การประชุมนะ
ไม่ก้อนนะ
แป๊บเดียวพอปุ๊บไป
หลายคน
โอ้เป็นรักกัญชามัน
ไม่ลาไม่อะไรเลย สวัสดีครับเนี่ยปลอมอ่ะโอ้ยเยอะเลย
ข้างล่างน่าจะ
<laughs>
ไอ้นี่ขึ้นมานั่น
แต่พอเราเห็นปุ๊บนี่มันเป็นวัดเราไม่
ไม่กล้านะ
กล้า ไม่กล้าตัดสินใจแต่มันก็ต้องดูให้ พระราชเสือ